เจริพรโยมสำหรับคนที่ยังม่มีแฟนคนที่หาแฟนตั้งใดกับได้บ่ต้องเศร้าใจไปอาจเป็นเพราะว่าเวลามันยังหงมาถึงชาวพูดของเราเชื่อเรื่องตาลิคทุกอย่างถูกกําหนดไว้หมดแล้วเมื่อถึงเวลาเนื้อคู่ของเราก็จะเข้ามาในชีวิตของเราเองวงเล็บ ถ้ามีนะยังบางคนอาจจะบู๊หู้ตัวเลยเ่าเนื้อคู่อยู่ข้างๆตลอดเวลาเหมือนเรื่องราวที่เพื่อนพบกันมาหลายปีแต่บ่เคยชอบกันแล้วอยู่ๆวันหนึ่งต่อามาเป็นแฟนกันก็เพราะว่าถึงเวลาของเขาแล้วนั่นเองขึ้นจืดว่าเนื้อคู่แล้วปว่าจะใด แต่จะได้มาเจอกันต่อให้อยู่คนละสิกโลกแต่เมื่อถึงเวลาก็จะได้มาเจอกันแต่ถ้าบ่เจ้เนือคู่ต่อให้ตัวอยู่ติดกันก็อบอ่มีทางสมหวังในชีวิตคู่แน่นอนเพราะฉะนั้นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อคนที่ชอบตามจีบทุกวิถีทางแต่เขากับ่าสนใจต่อให้กึศวาต่อให้เจ้เนือคู่ของเขาแล้วก็ชาติที่แล้วเราบร่ได้ทำบุญรปวมกันมาคนบ่หักก็คือบาหา่หักต่อให้เฮาลูกงามขนาดไหนต่อให้เฮาทำดีแค่ไหนเขา หากเขาอยู่ดีเพราะความฮักมันเกิดขึ้นในจิตใจบ่สามารถไปกำหนดเองได้เพราะฉะนั้นหลายๆครั้งคนเฮาก็ต้องยอมรับความจริงแล้วก่อเลิกมโนได้แล้วถ้าเขาชอบใายมากๆก็ลองหาวิธีโดนเขาไปทำบุญให้ได้เผื่อจตดหน้าเขาจะเป็นฝ่ายมาตามจีบเขาเหมือนที่ชาตินี้เขาตามจีบเขานั่นเอง ส่วนในทางทำนั้นพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่าคือฮักธรรมะเป็นที่สุดพือฮักความดีเป็นที่สุดแล้วก็จะพบความสุขที่เป็นที่สุดของความฮักสุดท้ายนี้ไอโยงคนแหงเจอความฮักแล้วเอขอให้ทำด้วยความจริงใจดังคําที่ว่าโงฮักเหมือนกับเคยเจ็บช้ำเพราะความฮักมาก่อนจงเต้นลําเหมือนกับว่าบ่มีใครมองเขาอยู่จงทํางานเหมือนกับว่าบ่มีเงินติดตัวเลยสักแดงเดียวแอะจะใช้ชีวิตเหมือนกับว่าวันนี้ เป็นวันสุดท้ายของชีวิตจเจริญพร